สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเก่งก็จะมาแนะนำนะคะ ผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะ ที่ดูแลรูปร่างกระชับสัดส่วนให้กับสาวๆนะคะ ที่มีปัญหาเรื่องพุงนะคะพุงหนาขาใหญ่นะคะ แขนใหญ่แขนไม่กระชับนะคะ เก่งก็เป็นคนหนึ่งนะคะที่เคยอ้วนมาก่อนนะคะ เมื่อก่อนนะคะ เก่งน้ำหนักนะคะ 58-60 กิโลกรัมนะคะ แต่ว่าตอนนี้นะคะน้ำหนักเก่งอยู่ที่ 51 52 นะขึ้นลงอยู่ประมาณนี้นะคะ เพราะว่าเก่งมีตัวช่วยดีๆนะคะ ที่ชื่อว่า Minergy นะคะ ตัวนี้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นนวัตกรรมนะคะที่สารสกัดนำเข้าจาก USA นะคะ และก็เกาหลีนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นสารสกัดจากธรรมชาตินะคะ มีตัวที่หลักๆอยู่ 3 ตัวนะคะ ที่ทำงานคู่กับฮอร์โมนของร่างกายนะคะ ที่เข้าไปช่วยนะคะ burn บล็อกไขมันนะคะ แล้วก็เปลี่ยนไขมันให้เป็นกล้ามเนื้อนะคะ ตัวแรกเลยนะคะ เรียกว่านะคะ Green Tea นะคะ ตัวนี้นะคะจะเข้าไปช่วยนะคะ เรื่องการเผาผลาญไขมันของร่างกายนะคะ และตัวไวรีนนะคะ ตัวไวรีนเนี่ยเขาบอกว่าจะไปช่วยนะคะ ลดขนาดเซลล์ไขมันของร่างกาย ให้กลับมาเป็นกล้ามเนื้อ และพระเอกอีกตัวหนึ่งนะคะของตัว Minergy นะคะ ก็คือไซเนจี้ตัวนี้นะคะเขาไปเร่งการเผาผลาญไขมันให้เร็วขึ้นนะคะ และที่สำคัญนะคะ 3 ตัวนี้นะคะทำงานร่วมกับฮอร์โมนของเรานะคะทำให้นะคะปรับระบบการกินของเรานะคะ ให้เป็นปกตินะคะ บอกเลยว่าทานตัวนี้แล้วนะคะ จะทานข้าวได้ปกติแต่จะทำให้เราอิ่มนานขึ้นนะคะ จะทำให้เราไม่กินจุบจิบนะคะ และที่สำคัญนะคะ ถ้าคนที่ชอบออกกำลังกายนะคะ ทานตัวนี้นะคะ บอกเลยว่าจะออกกำลังกายได้นานขึ้นนะคะ และนะคะบอกเลยว่าต้องลองค่ะ เพราะว่าเก่งอ่ะเป็นคนที่เคยทานยาลดน้ำหนักมาเยอะมากนะคะ และเก่งทานตัวนี้นะคะ บอกเลยว่าผลลัพธ์ 3 เดือนที่ผ่านมานะคะ นี่เลยค่ะ ดูมีเอวนะคะ แล้วก็ที่สำคัญขาเล็ก แขนเล็กลงนะคะ บอกเลยอยากรู้ว่าเก่งลดไปแบบไหนนะคะ เดี๋ยวไปดูรีวิวใต้คลิปวิดีโอนี้นะคะ และตอนนี้นะคะเก่งบอกเลยว่ามีโปรโมชั่นนะคะ ซื้อ 2 แถม 2 ซื้อ 3 แถม 3 นะคะสำหรับคนที่อยากลดน้ำหนักนะคะ 5-10 โลนะคะ ทานภายใน 3 เดือน บอกเลยว่าการันตีรูปร่างคุณจะเปลี่ยนไปแบบเก่งแบบนี้นะคะ และที่สำคัญนะคะ ส่งฟรีต่างประเทศนะคะ ใครสนใจรีบทักเข้ามานะคะ ก่อนโปรโมชั่นจะหมดนะคะ ได้ยังไงพบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ